ตรงนี้อาจจะได้กินกว่า น้ำไหลน้อยๆ น่าจะไหลแรงกว่านี้เนาะ เอาอย่างนี้แหละมันซึมซับดี ต้นโหระพาสุดที่รักของตุ๊ก เนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆ เราต้องให้ค่านะ ให้ค่าที่เราอยู่เมืองไทยเราปลูกอะไรก็ได้กิน ตุ๊กที่นี่น่ะต้องแบบ อื้อหือ ตอนนี้ย้ายต้นกะเพราตรงนั้นมาอยู่ตรงนี้แล้ว คงจะดีกว่า อันนี้ก็จะย้ายแล้วเหมือนกันนี่ นี่ต้นกะเพรา กะเพรา ย้ายมา ย้ายมาตรงนี้ ดู ยังไงก็ต้องได้กินแหละ ตอนนี้ตุ๊กไม่มีเมล็ดกะเพราแล้วเด้อจ้า จะมีแค่นี้แหละ ต้องอุตส่าห์เอา อดออม น้ำไหลน้อยมาก ขอบคุณ 15 ไลค์ ขอบคุณ 2 ล้านดวงตานะคะ ขอบคุณมากเลย ตุ๊กมองไม่รู้ว่ามันจะชัดหรือไม่ชัดเนาะ แต่พยายามจ้ะ นี่ก็แมงลัก เพื่อนๆ ที่มีแมงลักกินอะไรกินก็ อื้อหือ ทะนุถนอมเด้อจ้า ตุ๊กไม่มีเห็นไหม ตุ๊กก็ต้องอดออมรอมริบ เดี๋ยวตุ๊กจะลงไลฟ์สดแล้ว เพราะว่าตุ๊กต้องไปทำกับข้าว แล้วก็ต้องออกไปข้างนอกอีกเนาะวันนี้ ที่ทำพี่น้อง มีแต่งานนะจ๊ะ งาน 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 งานกับงาน ถ้าไม่ทำงานไม่มีเงิน ถ้าไม่มีเงินไม่มีงาน จะได้งานสีแดง โอ๊ย จักรยานสีแดงมีแล้วนี่นา บอกให้แม่เก็บไว้อยู่ จักรยานสีแดง จักรยานสีแดงจะได้ไปหาพี่บ่าว ไม่ใช่พี่บ่าวสิ จะได้ไปหาคุณสุรชัย โอ้ยน้ำไหลน้อยมาก ฮะ Ainda não. Tá muito calor. Já mudei da lá pra cá.
Hã?
Mudei a planta da lá pra aqui. Pode ser pega melhor. Esse já tá bonita. Com água.
Cuidado, pimenta. Toma.
อ่ะ ได้อีกละ แตงลูกหนึ่งลูกใหญ่ เข้าสวนก็ได้กินอยู่เด้อจ้า โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ทั้ง1 ล้านดวงตา ขอบคุณเด้อจ้า ตุ๊กก็ทำชั่วโมงเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ได้ผัก แตง พริก เผ็ดที่สุด แล้วก็ถั่ว สีขาวกับสีเขียว แล้วก็ผักสลัดเด้อจ้า โอเคจ้า ขอลงไลฟ์สดแล้วเด้อจ้า ขอบคุณมากๆนะจ้า